ปอกหน่อไม้กัน ช่วงนี้หน่อไม้ก็หลายเลยค่ะ ไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซั่นอยู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ สิไปใส่ใจย้านแต่หมู่เว้าพื้นจั่งซี้นะ เอ้า นั่งปอกหน่อไม้ให้เบิ่งจนแล้วนะ มันฟินแต่เด้ ส่ำกันกับตัดขาเห็ดเลย <laughs> เดี๋ยวเอาหน่อไม้เฮาเด้อค่ะนี่ เอาไปต้มกันจ้า สวัสดีค่ะ Hello Hi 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 <laughs> ไปหาหน่อไม้มาแล้วก็มาปอกหน่อไม้กันจ้า ปอกหน่อไม้กัน หน่อไม้ที่เราไปได้มาจากสวนเมื่อวานนะคะ ได้แบบหลาย พุ้นน่ะ ปอกแล้วก็จะไปต้มจ้ะ จะไปต้ม ตอนแรกว่าสิเผา บ่ทนนะคะ <laughs> บ่ทนถ่าในการเผา สิบ่ทน ปอกดีกว่า ปอกแล้วก็ต้ม ต้มเอาดีกว่า อย่าตกเด้อ นี่ แบบหลายเลย เยอะแยะมากมาย อ่อน ยังอ่อนอยู่เลย ตั้งน้ำถ่าแล้วเด้ ข้างหม้อตั้งน้ำถ่าแล้ว ดังไฟแล้ว ดังใส่ไฟถ่านนะคะ แก๊สเบิด บ่ได้ไปเติมอยู่ มันมีผู้พาไปเติม ต้องถ่าลุงกำนันมา อดเอาเนาะ อีก 2 มื้อลุงก็มาแล้ว ก็สิผ่าประมาณนี้ค่ะ เออ บ่แม่นผ่า <laughs> ปอกเปลือกประมาณนี้ ปอกคือกันบ่ บ้านหมู่เจ้าปอกหน่อไม้แบบนี้บ่ หรือว่าต้มเบิดเปลือกค่ะ แล้วแต่เนาะ ช่วงนี้หน่อไม้ก็หลายเลยค่ะ ฤดูกาลหน่อไม้ ก็สิไปหาหน่อไม้ หักหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหายากค่ะ หน่อไม้เจ้าของ <laughs> หน่อไม้อยู่ในสวนแม่ย่า ปลูกไว้จ้า ปลูกไว้ก่อนนี่ก็ประมาณ 5-6 ปีแล้วเนาะ ก็ได้กินนี่ค่ะ ได้กินทุกปี ได้กินแต่ปีแรกที่มาปลูก เอามาปลูกช่วงหน้าฝนปีแรก ถัดมาก็บ่ได้เต็มปีดีก็ได้กินแล้วค่ะ ได้ตัดมากินแล้ว ที่แรกอะความตั้งใจคือจะเผา จะเผา แต่ว่าคือสิบ่ทนเผาหรอกค่ะ เผาบ่ไหว ทั้งสิฮ้อน ทั้งสิควัน ทั้งสิเปลืองถ่านจั่งซี้นะ ต้มเอาดีกว่า ต้มเอาน่าสิสะดวกกว่า ต้มแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นำ โอ้ย ส่วนหนึ่งก็จะเคี่ยน เคี่ยนคือเอามาเฮ็ดเป็นเส้นนะคะ ไว้ถ้าซุป ไว้ถ้าหมกค่ะ การเคี่ยนแล้วก็เอามาอูนะคะ อู เคี่ยนผิดทาง เฮ็ดให้เป็นเส้นแล้วก็มาอูใส่น้ำใบยะนางค่ะ อยากซุปก็เอามาซุปจั่งซี้นะ เอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ อยากหมกก็เอามาหมกจั่งซี้นะคะ ก็บ่แม่นว่ามันสิมีกินตลอดปีเด้หน่อไม้ มันก็สิมีเป็นช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้จะหลาย ช่วงหน้าฝนนี่จะหลาย ต่อให้เฮารดน้ำมันก็จะออกน้อยเดียว มันจะบ่คือฝน หรือว่าบ่คือน้ำจากธรรมชาตินะคะ ถ้าเพิ่นได้ฝนได้น้ำจากธรรมชาติเนี่ย เพิ่นจะออกดี มีผู้มาจอบเบิ่ง <laughs> มีผู้มาจอบเบิ่ง มีผู้มาจอบเบิ่งปอกหน่อไม้ <coughs> นะ ปอกไปค่ะ อูไว้ แกงก็แกงได้ อ่อมก็อ่อมได้ เฮ็ดได้หลายอย่าง คิดพ้อยามบ่มีเนาะค่ะ คิดพ้อยามบ่มี ยามอยากกินจั่งซี้นะ ลุงกำนันว่าให้เฮ็ดแห้งไว้นำว่าซั่น <laughs> เป็นตายากเลย ลองเบิ่งจ้า คันว่าเคี่ยนแล้วเพิ่นได้หลายแล้วจะไปตากแห้งนำ อ้า <laughs> หักจ้ำ งัดแฮงโพด โอ้ย เสียดายแล้วเบิ่งแหน่ หน่องามๆ งัดแฮงโพด หักเลย ยังมีอีกหลายเลยค่ะ <coughs> เดี๋ยวสิเข้าไปเอากิมซุง คุณป้าเพิ่นเข้าสวนดูทุกมื้อเนาะ เพิ่นเห็นแล้วว่ากิมซุงมันใหญ่แล้ว เมื่อวานนี้เข้าไปก็บ่ได้ไปเบิ่งกิมซุงเลยค่ะ เข้าไปก็ได้แต่หน่อไม้นี่แหละค่ะ มีที่เพิ่นบอกเด้อค่ะว่าเป็นหน่อไม้อัน <coughs> ไผ่หยังเกาะ ไผ่ลวกบ่เขาเอิ้น หน่อไม้ลวกบ่ อิหยัง <laughs> เอิ้นบ่ถูก เฮาเอิ้นแต่หน่อไม้ไผ่บ้านจั่งซี้นะคะ หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อเพิ่นจะงาม เพิ่นจะบ่มีขนนะคะนี่ หน่อจะบ่มีขนเลยเด้ เกลี้ยงไม้ลอยอยู่ในเปลือกเพิ่นน่ะ เปลือกอาจจะบ่มีขนค่ะ เกลี้ยงไม้ลอยอยู่ ตรงงามนำ ลำแบบตั้งตรงงาม หน่อใหญ่ๆ ยาวๆ ค่ะ มาปอกหน่อไม้นำกัน มาปอกหน่อไม้นำกัน หน่อใหญ่ๆ เดี๋ยวหน่อใหญ่ๆ จั่งซี้ก่อนสิต้มสิผ่าอยู่เด้อค่ะ ผ่า เดี๋ยวจะผ่าให้เพิ่น ผ่าตรงหางเพิ่น โอ้ ผ่าตรงโคนเพิ่น ผ่าตรงโคนขาโอยเพิ่น นี่ค่ะ ผ่าแบบนี้ แต่เพิ่นหน่อใหญ่เนาะค่ะ ตัวหน่อน้อยๆ จั่งซี้เฮาก็ต้มเลย ไม่ต้องผ่า ขาใหญ่ๆ จั่งซี้ก็มาผ่า กิมซุงว่าจะมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อค่ะ คือจั่งเฮ็ดไปเทื่อที่แล้วเนาะ เดี๋ยวสิครบอาทิตย์กับมื้ออื่นมื้อฮือกิมซุง ที่เฮาคั้นหน่อไม้ส้มไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะ นี่รอบนี้สิเข้าไปเอาใหม่ประมาณสี่ห้าหน่อนี่ล่ะ ถึงบ่ <laughs> ถึงสี่ห้าหน่อบ่ หรือจักหน่อนี่ล่ะ สิมาคั้นหน่อไม้ส้ม อุ้ยตาย เพิ่นคั้นหน่อไม้ส้มเนื้อเพิ่นหลายเนาะค่ะ ด้วยความที่เพิ่นเป็นหน่อไม้หน่อใหญ่เนาะ กิมซุงเนาะ แต่ว่ากิมซุงนี่ เวลาคั้นหน่อไม้ส้มนี่ มันจะบ่เหมาะ จะบ่เหมาะเอาไว้ข้ามปีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน่อไม้จั่งซี้ เอาไว้ข้ามปีได้ หรือว่าหน่อไม้ป่าเนี่ย ถ้าคั้นหน่อไม้ส้มนะคะ เอาจริงๆก็บ่ถึงข้ามปีหรอกค่ะ กินเบิดก่อน แป๊บหนึ่งก็กินเบิดก่อนแล้ว บ่เกินเมษาปีหน้า เบิดก่อน กินหน่อไม้ส้มดีแต่ใด อิหยังก็ได้เนาะค่ะ เฮ็ดเอาเนาะ จั่งสิถูกใจ เฮ็ดเอาจั่งสิถูกใจเจ้าของ มันเป็นครัวใหญ่นำค่ะ ซื้อเอานี่มันสิค่อนข้างเปลืองนะ ครอบครัวใหญ่ ถ้ามีแต่แนวซื้อหลายมันเปลือง ลูกก็กำลังใหญ่ กินหลายๆ สามีก็กินเก่ง ข้อยก็กินแซ่บ แม่ป้ากับแม่ย่านี่บ่ปานใดดอก เพิ่นก็กินปกตินั่นล่ะ เพียงแต่ว่าถ้ามีไว้มันก็ดีนะคะ อิหยังก็ได้ คือแม่ป้าจั่งซี้ ลาวก็เฮ็ดปลาแดกจั่งซี้นะคะ ปลาแดกไว้ พืชผักสวนครัวก็ปลูกนิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะคะ พอได้มีเนาะค่ะ แต่อยู่นาป้าผักหลายอยู่เด้อค่ะ อีตู่บักพริกจั่งซี้ก็มีอยู่ อันความขี้คร้านของเฮา เฮาก็บ่ได้ไปเก็บมากิน <laughs> รถกายมาก็ซื้อเอาเทื่อละ 5 บาท 10 บาท ถ้าไปเก็บมากินก็สิประหยัดอยู่ บางคนก็มองเนาะ ส่ำ 5 บาท 10 บาทจั่งซี้นะ บ่แม่นว่ายกตัวอย่างขึ้นมาเองเด้ บ่แม่นเว้าขึ้นมาเองเด้ ว่าผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้า มันมีผู้เว้านะคะ สังคมต่างจังหวัดเนาะค่ะ ถามว่ามันก็บ่คือสังคมกรุงเทพฯ แต่ว่ามันก็มีคือกัน กรุงเทพฯก็ดีอย่างหนึ่ง เขาบ่ใส่ใจกัน นี่คือข้อดีที่ว่าบ่ใส่ใจกัน แต่ก็ใส่ใจกันคือจั่งเห็นนำข่าวเนาะ คืนกันว่าซั่น <laughs> บ้านเฮาก็มีค่ะ แต่ก็สิเป็นลักษณะเว้าแบบ ให้เฮาเอิ้นกันก็คือเอิ้นซุมกันจั่งซี้ เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันก็สิมีชื่อผู้นั้นผู้นี้เข้าไปนำหั้นนะ <laughs> ลักษณะการเว้า refer ถึง เว้าอ้างถึง ไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซั่นอยู่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้ คันสิไปใส่ใจย้านแต่หมู่เว้าพื้นจั่งซี้นะ ธรรมดาแหละเนาะ คนก็อยากเว้าหาเฮา โอ๊ย ก็สิหลุยใส่มือ ใส่มีดใส่หยังก็บ่ได้คล่องเลย ลุงกำนันละห่วงห่วง มีดบาดมือเจ้าของอยู่บ่เซาเฮ็ดแนวกิน มีดบาดมือแน่ น้ำมันกระเด็นใส่แน่จั่งซี้นะ บืดแต่แนวบาด เอ้า นั่งปอกหน่อไม้ให้เบิ่งจนแล้ว มันฟินแต่เด้ ส่ำกันกับตัดขาเห็ดเลย <laughs> ปอกหน่อไม้อีหลีเด้ มันฟินส่ำกันกับนั่งเบิ่งอันคลิปเขาเจ้าตัดขาเห็ดนะ ข้อยมักมักคลิปที่เพื่อนๆ ที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นไปเก็บเห็ดนะคะ มักแฮง มักจนว่าลูกว่า หนูโตขึ้น หนูจะเก็บเงินพาแม่ไปเก็บเห็ดที่เมืองนอก ว่าซั่น มักเบิ่งค่ะ มันฟิน ไปหาของป่าจั่งซี้ก็มักเบิ่ง อุ๊ย ตาย ไป หน่อสุดท้ายแล้วนี่ค่ะ หน่อสุดท้ายแล้ว อุ้ย นี่แหละ ความบ่เคี่ยมของเฮา เฮ็ดหยังก็กระเดิงกระด้าง หน่อสุดท้ายแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปต้มแล้วค่ะ น้ำจะเดือดพอดี หน่อใหญ่แล้วเราจะผ่าขาเพิ่น จั่งสิต้มสุกง่ายค่ะ หน่อใหญ่ก็ผ่าขา ผ่าขาเพิ่น สิก็ผ่าสอง โอเคค่ะ จ้ะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ย <laughs> ไปสโลว์สเล เอามีดเอาไปก่อน สิหล่นใส่ขาเจ้าของ เอา เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้เฮาเด้อค่ะนี่ เอาไปต้มกันจ้า โอ้ หม้อเดือดตุ๊บตับตุ๊บตับเลยบัดนี้ เอาหน่อไม้ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปเลย เอ้ย หน่อไม้อ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ต้มกินกับน้ำพริกก็แซ่บเด้อค่ะนี่ ต้มกินกับแจ่ว อ่ะ หน่อใหญ่ โอ้ นี่แหละค่ะ สิค้างไว้แบบนี้แหละค่ะ สิบ่ปิดฝาเด้อค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ จะเปลี่ยนจักสองน้ำ นี่ น่ากินบ่คะ น่ากินไหมคะ แค่เห็นหน่อไม้ต้มก็ใจสั่นแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้มจักสองน้ำจ้า ในระหว่างที่รอให้หน่อไม้จืดเนาะค่ะ เราก็จะมากินข้าวกันค่ะ ไข่พะโล้ค่ะ แล้วก็ขาหมูพะโล้จ้า ทำเองจ้า ทำเองจ้า นี่ แซ่บๆ เลยค่ะ จั่งใดก็เดี๋ยวมาตามกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาเคี่ยนหน่อไม้ แล้วก็มาอูหน่อไม้ แล้วก็มาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ กันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวจ้า